สวัสดีครับทุกคนพีทกินกับพีทนะครับหนึ่งในคณะกรรมการเชลล์ชวนชิมครับวันนี้จะมาแนะนำของอร่อยสั่งมากินที่บ้านได้ง่ายๆนะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้พีทสั่งเครื่องดื่มจาก Daily Cafe แล้วก็ขนมมาด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ Daily Cafe สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วหลายเจ้าเลยเฉพาะสั่ง Delivery เท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นเจ๋งๆเปลี่ยนไปในทุกๆเดือนด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้สั่งมาก็คือร้านกุ้งทองนะครับอยู่พระรามสี่นะครับร้านนี้เป็นร้านที่ได้รับตราเชลล์ชวนชิมตราสัญลักษณ์แห่งความอร่อยเคียงข้างคนไทยครับผมอ่ะ ไม่รีรอแล้วกลิ่นเนี่ยมันโชยมากเดี๋ยวจะมากินกันไปทีละอย่างและแนะนำกันไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่สั่งมาแต่เมนูที่ชอบๆทั้งนั้นเลย เริ่มต้นนะฮะ นี่เลยครับข้าวผัดปูมีกันเชียงเน้นๆอยู่ในข้าวผัดปูที่ผัดมาอย่างสวยงามครับผมแล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนทอดนะครับราดพริกโบราณนี่ สีเหลืองทองแบบนี้นะครับ เริ่มจากข้าวผัดก่อนเลย ยัวยัวจ้า รสชาติกลมกล่อมลงตัวมาก ปลาเนื้อแน่นแล้วก็ตัวพริกโบราณที่เขาผัดมาเนี่ยนะฮะ มันถึงรสถึงเครื่องมากนี่ตักซีฟู้ดของเขามาราดไปเลยครับ อืม คือดี โอ้ยพอกินแล้วก็เริ่มเผ็ดนะฮะ เอามาแก้หน่อยฮะนมสดบราวน์ชูการ์ คือพอกินอะไรเผ็ดๆแล้วได้นมได้ พวกชาอะไรมาช่วยเนี่ยมันแก้เผ็ดได้ มาต่อที่รสเบาๆนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากเลยก็คือกะหล่ำผัดน้ำปลานะครับของร้านกุ้งทองดีจริงๆ อวบกรอบฉ่ำ อันนี้อยากจะอวดเลยเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ มาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยดูสิครับนี่ โอ้โห ข้าวผัดปูแล้วก็ราดด้วย เนื้อปูผัดผงกะหรี่ไปอีกที อร่อยมาก อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะที่เวลาผมแวะปั๊มน้ำมันเชลแล้วต้องแวะ Daily Cafe เนี่ยก็เพราะว่าชอบแก้วนี้ครับผมมันจะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มแท้นะครับแนะนำให้ลองไปสั่งกินกันดูนะฮะกินแล้วสดชื่นมาก ได้ความหวานอมเปรี้ยวจากน้ำส้มนะฮะแล้วก็ กาแฟดีดๆแล้วมาต่ออีกหนึ่งที่เด็ดของเขาฮะกุ้งทอดเกลือโบราณกุ้งตัวอวบๆมาเป็นคู่แบบนี้นะครับหกร้อยกว่าบาท แล้วดูน้ำนะตรงน้ำที่ทอดมาตรงนั้นเนี่ยเอาไปราดข้าวกินนี่อร่อยมากนะครับ นี่ ทุกคน มันที่หัวนี่คือความฟินอีกหนึ่งอย่างของคนที่ชอบกินกุ้งนะฮะ บอกเลยนะครับว่าจุใจมากวันนี้กินทั้งของอร่อยร้านดังตามรอยเชลล์ชวนชิมแล้วยังสั่งเครื่องดื่มขนมจาก Daily Cafe มาด้วยนะครับแถมโปรโมชั่นเด็ดๆจากการสั่งผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะฮะนอกจากที่กินไปเมื่อกี้ก็คือมีชาเขียวมัทฉะใส่นมนะแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับชานมไข่มุกรวมถึงโดนัทครับนี่โดนัทเคลือบน้ำตาลของเขาเนี่ยนุ่มมากนะฮะเดี๋ยวจะฉีกให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะกินขนมนะ ขอไปจัดของคาวตรงหน้านี้ให้เรียบก่อนนะครับผมคลิปหน้าพีชจะมาแนะนำร้านไหนกันต่อรอติดตามได้เลยนะครับที่เชลล์ชวนชิมครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย